นี่ไงเป็นหนังผมแบบ
ครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆลุงป้านะอาทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโด้เด็กดอยเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยโดนะครับอ่าจะพาเพื่อนพี่ๆนะครับผมไปสัมผัสกับบรรยากาศอ่านอกบ้านนะครับผมไปกินข้าวนอกบ้านนะครับ หรือว่าเราไปอ่าแคมป์ในป่าหนึ่งวันนะครับ ไปสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติชิลๆนะครับผมเนื่องจากสภาพอากาศที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวก็อ่าร้อนเดี๋ยวก็ฝนตก แล้วก็บรรยากาศมันไม่ดีเหมือนในป่านะครับอ่าผมเป็นคนชอบเดินป่านะครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มากับอ่าเพื่อนแล้วก็มากับพี่อีกท่านหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับผมวิชัยนะครับผมยินดีที่ได้ร่วมคลิปกับเพื่อนโด้นะครับผมเนาะฝาก
ครับผม
เนื้อฝากตัวฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็มีพี่อีกท่านหนึ่งนะครับผม
สวัสดีครับ ผมบุญคนเดินป่าพาหลอนครับ
ครับผมยังไงก็ฝากอ่าช่องพวกเรากันด้วยนะครับ โอเคยังไงวันเนี่ยเดี๋ยวเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผมเดี๋ยวพาไปแคมป์ในป่าหนึ่งวัน โอเค ลุยกันเลยครับผม
Let's go มาดูตรงนี้ดีกว่า
อืม ตรงนี้ก็ได้นะ
เออตรงนี้ก็ได้แล้วส่งไปตรงกลาง
โอเคครับผมตอนนี้เนี่ยเราก็ได้ที่ตั้งแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะอ่าเตรียมตั้งแคมป์กันนะครับผมเดี๋ยวผมก็ตอนนี้ผมก็อ่าเคลียร์หญ้าแล้วก็เอากอออกแล้วนะครับผมเพื่ออ่า เป็นจุดที่เราจะอ่าก่อไฟทำอาหารนะครับผมโอเคเดี๋ยวพร้อมเราลุยกันเลยครับผม ตอนนี้พี่บุญก็ก่อไฟติดแล้วนะครับผม เดี๋ยวเรามาเตรียมทำ เมนูปิ้งย่างกันนะครับผม
เพื่อนลงไปจับ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยผมจะต้องหุงข้าวก่อนนะครับ
นี่จะเป็นรสดีครับผม
โอเคตอนนี้เนี่ยผมก็เตรียมหุงข้าว นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปหุงข้าวกันนะผมอ่าอย่างสิ่งแรกที่เราจะทำก็คือหุงข้าวก่อนนะครับผมโอเคไป
กินแล้ว
โอเคพอดีนะครับ นี่เราจะหุงข้าวกัน ลมพัด ตอนนี้ผมก็หุงข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวอ่าเรามาดูว่าข้าวเนี่ยจะสุก สวยหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวรอ กินฝีมือย่างของเพื่อนวิชัยนะครับ ตอนนี้ไก่ย่างของเพื่อนวิชัยก็พร้อมแล้วนะครับนี่ น่องใหญ่ๆเลยนะครับผมนี่น่องละสิบกว่าโลนะครับนี่ <laughs> น่องใหญ่จริงๆครับโอเคเดี๋ยวเราย่างกันเลยครับผม
หมดเยอะเนาะ
ให้มันโดนไฟเบาๆรอให้ข้าวสุกก็ย่างเต็มที่ นี่นะครับวันนี้มีกุ้งด้วยนะครับผมกุ้งของเพื่อนวิชัยนะครับ
เมื่อกี้ไปจับมาเพื่อน
นี่เมื่อกี้
ข้างบนไล่ตัวเลย
ไล่ตัวเลยเหรอ
ใช่
ใช่เลย
กว่าจะจับได้ที่มือใช่ไหมเพื่อน
โอ้โห นี่วันนี้เรามาถึงประเทศเพื่อนบ้านเลยนะครับ
ใช่ครับ
มาย่างกุ้ง
ทางกุ้งนะนี่
โอ้โห น
very good
ี่ ตอนนี้ระหว่างเรารอหุงข้าวนะครับอุ้ยข้าวเดือดแล้วนะครับนี่ นี่เราก็มีกุ้งด้วยนะครับผมกุ้งของเพื่อนวิชัยนะครับนี่กุ้ง แล้วก็นุ่นก็ไก่นะครับผม มือนี้อร่อยแน่นอนนะครับ นี่ ไก่บ้านเนื้อแน่นๆนะครับผม
ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไก่ซื้อกินนะครับผมไก่บ้านนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ข้าวของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเหลือแต่กุ้งนะครับกุ้งก็สุกแล้วนะครับตอนนี้ ไก่ก็ยังสุกไม่ดีนะครับผมเนื่องจากชิ้นเนี่ยใหญ่มากนะครับผม นี่
มันต้องหั่น
พี่บุญกับเพื่อนชายก็นั่งรอริมห้วยแล้วนะครับโอ้โหนี่บรรยากาศดีมากครับวันนี้ โอเคตอนนี้เพื่อนชายกำลังเตรียมมาสถานที่กินข้าวนะครับ
นี่ใส่น้ำจิ้มมาไป
ได้เลยเพื่อน
แกะไม่ขึ้นว่ะ เดี๋ยวใส่ยามาดิ
นี่กับข้าวของเรานะครับผมกุ้งแล้วก็ ไก่ย่างนะครับผม อืม เป็นไงครับ
เบิกก่อนพี่
<laughs>
<laughs> เบิกก่อนได้เปรียบ
โอเคเดี๋ยวถึงคิวผมแล้วนะ
ตาโดนเร็วเข้า อือหือ โอ้น้ำพริกแม่งสุดยอดเลยเพื่อน
เก้าอี้มาหน่อย หนักเอาเรื่องเลย ยกมือเดียวนี่โอ้โหหนัก
คนน้ำพริกมัน สุดจริง
อืมเพื่อน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วหิวแล้ว
เฮ้ยแมลงวันพวกนี้ก็ แขกไม่ได้รับเชิญ
อืม
อือหือ
กินมากครับ ไก่ย่างครับผม มื้อนี้ต้อง สองน่องนี่ครับผม
อือหือ
หม้อนี้ไม่ต้องเอาน้ำออกเลยเมื่อกี้
อืม อืมอร่อย
อืม เฮียบอกว่าแม่ตามอีกแล้ว
อืม
น้ำพริกกุ้งพี่ยังไม่ได้เลยน้ำพริกกุ้ง
อืมอร่อยเพื่อน
อืม ยอดอ่ะ
พุงเริ่มมาแล้ววะ
นี่จะไม่ใช่แนวเดินป่าจะแนวกินอย่างเดียว
ใครจะนึกว่าจะทิพลาอยู่วะ
อ่ะ
ว่าจะละทิพลาอยู่วะ
อืม
ว่ามันพาได้อยู่
กุ้งนะครับผม
อืม
กลับแล้วนะ อืม เผ็ดว่ะ
โอ้โห บางทีการที่เรา เศษข้าวหรืออะไรลงไปในแม่น้ำเนี่ย มันจะมีปลาจริงเปล่าวะเพื่อน
ไหม
มีเนาะ
อืม
ก็จะมีปลาที่ว่ายอยู่ในแม่น้ำแล้วเขาจะกินเนาะ
ในปลาบุกิน เป็นเส้นเนื้อแต่ข้าวนะแต่ว่าไม่ใช่กระดูกนะ
เขาดูไม่ได้
ถุงพลาสติกไม่ได้นะ
พลาสติกก็ไม่ได้
ไก่อร่อย
อืมใช่ อือหือ
มันชุ่มฉ่ำมาก
อร่อยมาก
โอเคครับผมอ่าตอนนี้เนี่ยเราทั้งสามคนก็รับประทานอาหารกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องบอกว่าอร่อยมากๆนะครับผมทั้งกุ้งทั้งไก่โอ้โหสุดยอดมากครับผมโอเควันนี้ก็อ่าพวกผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็พามาชมบรรยากาศพามาอ่ากินข้าวนอกบ้านนะครับแล้วก็อ่าบรรยากาศดีๆมาฝากนะครับผมแล้วก็ไม่มีอะไรมากผมก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากติดตามช่องอ่าพี่บุญแล้วก็เพื่อนชายด้วยนะครับผม
ครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับผมโอเคยังไงเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่
คลิปหน้าเนาะ
คลิปหน้าครั้งหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ